สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบัสุคูสุคนเด้อจ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ซองสัลุนเนาะมันอีสัลุนสี่อันย่างลงไปอันเบิ่งน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งน้ำอันทางเมื่อเนี่แหละน้ำน้ำพายเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนํากันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องพ่นตกแห้งแห้งน้ำน้ำลายลายลายเนาะสัลุนนั่นสีขามไปปลุกกขามไม่ได้หรอกเนาะแม่ แม่มาเมื่อเช้านี่ก็จนเอาเสื้อเดึงงานเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งอันมองบอลเล่นเลยเนาะบอลเล่นกลางมองไว้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพือได้ยินเสียงก็เจ้าอันเอียงเสียงก็เจ้าเล่นน้ำบอลเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสรุปสิไปเบิ่งเนาะน้ำลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนีานเนาะพอสีหาเลาะจับแมงจี๋ หลอกก็ไปเลาะเนาะพ่อแม่พี่น้องยากยากลูกเนาะก็เลื่ยไปเมาเนาะพวกเนี้ยนะพ่อแม่พี่น้องเลยน้ำอากามันเริ่มโยบแน่ยเดี๋ยวนาะพ่อแม่พี่น้องน้ำมากน้ำลายเดี๋ยวอันตะลุนสีพาพ่อแม่พี่น้องลงมาเบิ่งท้องป้าน้ำเป็นอาชลุนสิบห้าน้ำไม่มาแกงยังไปบ่ได้เลยพ่อแม่พี่น้องเลยน้ำห่วยลายเนาะ ก็เราบัได้ไปนะพ่อแม่พี่น้องตรงนี้นี่ยนี่นะพ่อแม่พี่น้องน้ำในหันมันบลึกปันไดนะพ่อแม่พี่น้องแต่มันแห้งเพราะว่าไอ้นี่มันเป็นอันพล่านหินเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะมันเป็นพล่านหินแต่ว่ามันบลึกปันไดขันย่างย่างข้ามไปกับสิบประมาณเพียงแอวนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามันแห้งเนาะมันแห้งมันเป็นอันพล่านหินแล้วก็อยู่นี่มันเป็นแบบว่ามันอัน ผวยมันโบยใหญ่เนาะผวยมันโบยใหญ่มันก็เลยสิเห็ดให้น้ำแห้งเนาะถ้าว่าห้าลงไปนี่พ่อแม่พี่น้องปิวเลยด้เนี่ยคือน้ำผัดปิวเลยเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิไปเบิ่งอันมองของเบาเลนเนาะพ่อมพี่น้องมองไงน้ำไลายล่เนาะไปก็บ่ได้อันนี้น้ำเริ่มโยบเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเจ๊กี้พี่เนาะน้ำพี่เนาะพ่อแม่พี่น้องพี่นี่เนาะอันนี้คลองน้ำเนาะคลองน้ำมันโยบเลยเนาะมันเริ่มโยบเลยเนาะ เดี๋ยวเฮากาสิไปเบิ่งมองของบ่อเล่นกันเนาะพ่อพี่นะ้องสิข้ามไปฟังนะก,ก็ไปบ่ได้ดอกพพ่อีนะ่น้องเนาะมันลายน่ามากเนาะฝนตกแห้งแห้งไปเส้าตกมาบาดเดียวเนาะพ่อพี่นะ้องตกมาบาดเดียวแห้งแล้วก็น้ำก็าลายลายเนาะไปใส่กระยากเดี๋ยวเฮากระสิไปเบิ่งมองเพิ่น เพิ่นกำลังมากางเมื่อกี้นี่แลววหละพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานนี่ตอนแรกพรดวดพี่ลงมากางเนะาะเลยงยากไี่ลงมากขยันมื่อวานนี่ลงมากางนี่ยันมองนี่ไปน้ำๆเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวฮากะสีลงไปเบิ่งมองเพิ่นเจ้าเพิ่นยังบ่ทันได้มาดอกสิะะเป็นหลักเบิ่งมองเพิ่นก่อนเพิ่นกำลังลงกลางว่างใดนี่เนาะ น,น,น,นนะี่สีไปเบิ้งไปย่อมังดูนะว้าอแต่สีเหมือนปากตปแตกแถเนอะพอ,อม่ปีน้องข่อยย่อมือเช่ายางมาทางน,นี้สิ ย่าซื่อซื่ออย่าโตมันย่าบอกซื่อป้าป้าเป็นขึ้นมามันยังหมทันถือน้องพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นกำลังมากางเมื่อกี้นีน่เนาะ เพราะว่าน้ามันยังแห้งอยู่เนาะสีกลางกลางเนี่ยผู้มันกลางมาได้นะพ่อี่น้องเบิ่งน้าเนาะเดี๋ยวเป็นไรฮาสีลงมาเบิ่งใหม่เนาะพ่อพี่น้องเพราะว่ากำลังเอามองมากลางเมื่อกี้เนี่ยน่าก็สซิขึ้นมาเทียวดีนะบนนี้ฮันน้าบ่ขึ้นมาท่วมเข่าสะลุนเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะนี่เนาะเข่าสะลุนอยู่ที่นี่ แต่ก็เกือบเกือบขึ้นมาทนะนะั่วไหมเนาะพ่อพี่น้องเห็นเนาะเห็นเนาะปอดเขี้ยวๆนั่นก็คือเข่าเน,นานะพ่อพี่นนะ้องนี่เนาะน้ำพ่อเนาะนนอีน,น,อน,นก็เข่าสลุนเนาะเพราะว่าคอมเมนต์น,นี่เนาะน้ำมันก็ร่างโยมมันก็สิขึ้นท่วมเข่าสาลุนเะล่แหละเนาะเพราะว่าพ้นมันก็หยุดก่อนเน,นานะพ่อพี่น้องมันหยุดก่อนแล้วก็เลยอัน เราไปขึ้นไปท่วมเขาสลุนเนาะพี่นนะ้องเขาของสลุนมีกระน้ำพ้นยุดก่อนโยบก่อนเนาะเพราะมันพ้นยังบุญยุทธิเทนี่ข่าสลุนหันน้ำท่วมเลยเนาะพ่อ่อแมพี่น้องนี่กาแดดออกเลยนะพน่อ่อแมพี่น้องแปลว่าพ้นเอื้อนน้อยนึงแล้วกาแดดก็เริ่มออกเลยเนาะพ่อ่อแมพี่น้อง นี่นะนี่ทางนี่ก็น้ำเต็มอยู่นี่นะน้ำน้ำพายนี่ก็จนนั่นสิล้นคันพายเนาะนี่น้ำพายปีนี้สาลุ่นบ่ได้ปล่อยปลาจำได้ปอยไปหนังเลยนี่นะจะเต็มพายลรื่อ น้าเขานาสะลุนกาน้า,นา,นาพ่อแม่พี่น้องตุทอกก็ทอกวนะเนาะเดี๋ยวสีให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำพายนะว่ามันลายสันใด้วาดในน้ำห่าน้อยเดียวเนาะพ,นพ่อแม่พี่น้องพุทตกลงมาแล้วป้านน้ำนะาะจักแม่มาแต่ใส น,น,นี่นพ่อยพี่น้องขึ้นะานีา่พ่อยพี่น้องคุงนมเต็เต็มเต็มจนอ่างไปเลยเนาะน้ำพายเต็มเลื่อนๆจนนั่นอยากอันท่วมคันพายคนละเนาะพ่อแม่พี่น้องน้ำแจักแมนมาแต่ใสนะ่เนาะ ตกคือว่าตกกับบันเฮงบันไดนะตกประมาณนั้นหอดป่อสองชั่วโม,มงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องก็ตกฮะีะ๋้วก็สิ้อขึ้นเมื่อเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่นอ้องตกแดดออกแลวเนาะแดดเลนะ้ก็สิย่างขึ้นเมื่อเที่ยง เตากะเนาะอบเตาเมื่อวานนี่ก็ฝนตกใส่เนาะพ่อแม่ไปนอนก็เลยยังจุดบ่ได้เนาะโอ้ผักกาดสศลุนกับพลตกใส่เบื้องผมน้องพ่อแม่ไปนอนผักกาดนี่นะฝนตกใส่ผักกาดผักกาดงามงามมันอ่อนๆนอเป็นพลโตกใส่ผมมันอันมันยังบ่ทันอันนะมันถึงน้ำฝนอยู่เนาะผักกาด ประกาศนี่แบบหวานธรรมชาติปลูกธรรมชาตินะพ่อ่พีน้องปลูกธรรมชาติแบบบม่ได้ใส่พุ่นใส่ผูย,ยังเนาะแบบหวานซือนะ่อๆนะบม่ได้ใส่ยังเลยแต่จะไปเบิ่งเต่าสุพรรณอีกเบิง่งน้ำตามให้นาเนาะ หายหน้านะ่ะบ่าวที่งามบ่ได้ดำเนาะปีนี้สรุนบ่ได้ดำเนาะพี่น้องผู้น้ํามื้อเช้านี้น้ําขาวเต็มอย่เนาะขาวเลือนเดี๋ยวเฮาก็สิมาเบิ่งเต่านนเนาะนเต่าอ้นนตกสเนาะมาเิ่อันนั้นเาะนี่เนาะาหาจักสผมโลดนีเบิ่งนตกสอันเต่าพ่นเต่ากําลังปั่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง อไ,ไอ,อไปนวเบนันน,นสีปนปนอันนี้ตัวนี้มันบบได้นะน้ำม,มันถั่วแห้งเนาะ<ช>จูดบโบได้ก็เลยสิได้คุดใหม่นะคุดบนหันจูดสัดีนจะลเนะียอีลินมึงขึ้นไปเห็น,ย,นยังไงนเสียงนะ